สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพุธที่ 4 มิถุนายนนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 4 มิถุนายน อายุ 18 ขึ้นไป แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ พุธกลางวัน พุธกลางคืน ทุกเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานกันนะคะ สี่ไม้เท้าไพ่บวกนะคะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ Knight of Wands นะคะ ก็เป็นเชิงบวกทั้งสองใบนะคะ เป็นไม้เท้าแล้วก็เป็นไม้เท้า เป็นความมั่นคงนะคะ ท่านใดที่ต้องการเปิดกิจการนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ท่านจะได้มีความมั่นคงในการใช้ชีวิตในการเปิดกิจการใหม่ในการขยายกิจการใหม่นะคะ ท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงาน มีเรื่องของการรอคอย แต่มีความมั่นคงสูงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ให้ได้เปิดกิจการให้ได้ตำแหน่งงานที่เหมาะสมนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ The Star ใบแรกนะคะ ใบที่2นะคะ เอาฝั่งนี้เนาะ Ace of Cup ถ้วยแล้วก็เป็นความโชคดีเป็นดาวนะคะ The Star เนี่ยเป็นความสว่างในที่มืด ความสำเร็จนะคะ แน่นอนที่สุดการเงินในบัญชีของท่านมีเรื่องของโชคลาภและลาภลอยมาเกี่ยวข้องแน่นอน และเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สินบางอย่างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น มีความมั่นคงในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรัก ความรักใบแรกของท่านคือ Devil นะคะ แล้วก็ใบที่2ก็คือไพ่ The World นะคะ The Devil เนี่ยเป็นความหลากหลาย สังเกตภาพเลยนะคะ มีความลุ่มหลง มีความหลากหลายในการที่เราสื่อสารนะคะ The World ก็เป็นความกว้างเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าความรักของท่าน ถ้ามีความกังวลใจอยู่ เชื่อว่าจะต้องผ่านไปได้ ถ้ามีความแบบเขาเรียกว่าความไม่นิ่งในเรื่องของความรัก มือที่สาม หรือความแบบความที่เรามีใจคล้อยตามอะไรประมาณนี้นะคะ เชื่อว่านานวันผ่านไปก็จะดีขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเหมือนกับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่เรามีโอกาสได้เลือก มีความหลากหลายประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสำเร็จในความรัก แล้วก็เจอคนที่มั่นคงกับเราจริงๆ ไม่มาหลอกเรา ไม่มาชวนให้เราหลงทางนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพใบแรกคือ King of Swords ใบที่2เป็น Temperance เป็นไพ่เมเจอร์ทั้ง2ใบนะคะ เป็นไพ่หลัก จะบอกว่ามีเรื่องของการเต็มตัวรักษาเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้ใดที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ย ให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ ออกกำลังกาย เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็ อยากให้นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องสุขภาพได้จริง ๆนะคะ คนใดที่ป่วยก็ขอหายป่วย คนใดที่ยังไม่ป่วยก็ขอให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ The Lover ใบหนึ่งนะคะ น่าจะมาจากคนที่เรารักอีกใบหนึ่งนะคะ อาจารย์ให้ Knight of Pentacles นะคะ เป็นเหรียญทั้งเป็นเหรียญแล้วก็เป็นความสำเร็จ เชื่อว่าโชคลาภลาภลอยมาจากความที่เรา มีกัลยาณมิตรที่ดี หรือมีคนที่แบบ รักชอบพอเรานะคะ จุนเจือเรานะคะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภลาภลอยก็จะบอกว่ารักชอบตัวไหนก็ตามไปได้เรื่อยๆ ยังมีโอกาสถูกโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ลักษณะของคนวันพุธนะคะ ก็คือ เป็นคนที่จิตใจดี แล้วคนวันพุธเนี่ยเป็นวันเดียวที่มีสองคาบพุธกลางวันพุธกลางคืน คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ จะมีคนที่มีลางสังหรณ์ค่อนข้างดีนะคะ อยากให้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเพื่อเติมแบบ ความแม่นยำในการแบบ sense ของเรานะ เหมือนกับว่าเราสวดมนต์แล้วก็สติมันกับเกิดขึ้นกำลังจะดีขึ้นนะ ช่วยได้จริง ๆ กับเรื่องของ sixth sense หรือเรื่องของความแม่นยำในการแบบ ทำนายอะไรประมาณแบบนี้ทำนายในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นคนที่วิเศษนะแต่จะเป็นว่าเราเดินเส้นทางไหนก็คือมันชัดมากขึ้นแล้วมันก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ สีที่เป็นมงคลเขียวเหลืองฟ้าอ่อนนะคะ สีที่ไม่ดีคือดำแดงน้ำตาลเข้มนะคะ เลขที่ดีก็คือ 583 นะคะ สุขภาพก็คือ เรื่องของระบบภายในระบบช่องท้องนะคะ ความเครียดระบบประสาท ระบบหายใจนะคะ ภูมิแพ้อัญมณีที่ดีก็คือมรกตเพทายไพลินสีฟ้านะคะ ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดในวันนี้นะคะ มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองกันนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ